วิธีแก้ไขกระจกออโต้ด้านคนขับไม่ทำงานนะครับ รถคันนี้เป็นรถ isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ขั้นตอนแรกนะครับ บิดสวิตช์ไปที่ on นะครับ แล้วก็ นี่ครับ มาดูกระจกนะครับ อ่า ออโต้ไม่ทำงานนะครับผม ครับ ง่ายๆครับ กดแค่ทีเดียวครับ กดแค่ทีเดียวแล้วก็รอประมาณ ยี่สิบ วินะครับ ก็จะใช้ได้ปกตินะครับ อันนี้ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ออโต้นะครับ เป็นการรีเซ็ตนะครับ ให้เพื่อนๆกดกระจกขึ้นนะครับ กดขึ้น ตัวออโต้นะครับ กดขึ้นให้สุด แล้วก็ค้างไว้ประมาณไม่เกินสามวิครับ แล้วก็ปล่อย อ่านี่ครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ จะมีเสียงแก๊กเบาๆนะครับ ที่ข้างประตูตอนที่เรากดค้างนะครับ แล้วเราก็รอครับประมาณ หลังจากที่เรากดค้างปล่อย หลังจากที่เราปล่อยแล้วประมาณ ยี่สิบ วินะครับ จะมีเสียงดังแก๊กเบาๆนะครับ อีกทีหนึ่ง ที่ที่ข้างประตูข้างกระจกนี้นะครับ ก็ใช้เวลาก็ประมาณ ยี่สิบ วิครับ ก็ไม่เกินนั้นครับ ถ้าต้องต้องปิดกระจกให้หมดนะครับ ถึงจะได้ยินครับ เพราะว่าเสียงจะเบามากนะครับด้านข้างประตู ก็จะรอพักหนึ่งครับ หลังจากที่เราคิดว่าได้ประมาณ ยี่สิบ วิแล้วนะครับ หรือว่านับดูก็ได้ครับ แล้วเราก็กด ใช้งานได้ครับทีนี้ทีเดียว อ่า ใช้ได้ครับ ขึ้นลงปกติครับ นี่ครับ ครับผม ถ้าคลิปผมมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ